ครับ วันนี้ผมเป็นแรนดอมเจอกับวูฟ ด่านสมณะนะครับผม
I
โอ้
am the root.
ได้นักเวทอีกแล้ว
I am humble.
ได้นักเวทอีกแล้วนะครับ โอ้ผมเล่นเกม ในเลสเปคแล้วแบบ
I toil.
ยังมีความเครียดเกิดขึ้นอยู่นะครับ โอ้ my god ยานผมพังหมดเลย เจอยานใหญ่ของเขาอะยานเขาใหญ่กว่าเราเยอะนะครับ โอเค
I obey.
เรามาเล่น นักเวทกันดีกว่านะครับ
I toil. I serve.
นักเวทเนี่ยกันหมาป่าได้ดีที่สุดแล้ว เท่าที่ ผมรู้สึกนะครับ
I am humble. I am the root. Swiftly.
เกมชิวๆดีกว่า สู้กับเผ่าหมาป่าชิวๆดีกว่า
I obey. I am yours.
โอ้ย
The leaf obey. I toil.
อาจจะดูป่าเถื่อนนิดนึงนะครับ กับการ <laughs> จับเพื่อนกิน จับเพื่อนบริโภค แต่มันสำคัญนะ การที่ว่าเราจะ นั่นได้ เราต้องจับเพื่อนมาบริโภคนิดนึงนะครับ โอเค
I serve.
ต้องรีบ ต้องรีบ
I tend.
ม้าต้องเป็นของเรา
I toil. I am humble. I am the root.
เจอวูฟแบบไม่จับม้า
I serve.
เฮ้ยผมยังเหลือม้าตั้ง4ตัวนะครับ
I tend. I am the root.
ขออีกตัวนึง ไม่
I serve.
แค่นี้ตักพอละ
I toil.
น้ำ2คนตักก็ได้นะครับ
I spread your will.
ไม่ซีเรียส
I am the root.
บวกกันแล้ว
Your will be done.
โอ้ตกม้า
Your will be done. I spread your will.
ไม่ก็กินให้หมดเลย
The magic grows. My breath is yours. Your will be done. I serve. I obey.
มาหมดแล้วนะครับ
Infest. I spread your will. I toil. Your will be done. Infest. Your will be done. Infest. Spread the corruption. The magic grows. I spread your will. The magic grows. Infest. Your will be done.
<laughs> หนีสุดชีวิตครับผม
I serve. I tend.
I toil. I toil.
อันนี้จะเป็นเบอร์1นะครับ
Grows. I serve. Your will be done. I corrupt. Your will be done. The magic grows. Your will be done. I corrupt. I spread your will.
อ้าวออกเลย
I
โอ้ใครโดนเผานี่ออกทุกคนเลยเหรอเนี่ย
am humble.
โอ้ my god